ปลี่ยนไฟหน้ารถที่เหลืองๆแบบนี้ให้เป็นแบบนี้ทำยังไงมาดูกัน เริ่มต้นผมก็ใช้กระดาษทรายน้ำนะครับเบอร์500นะครับฟองน้ำรองด้านในแล้วก็ห่อด้วยกระดาษทรายจากนั้นเราค่อยๆถูนะครับ ลืมบอกว่าก่อนเราจะถูนะครับติดสกอตเทปกันรอยไฟดวงข้างๆโคมไฟดวงข้างๆไว้นะครับเผื่อบางทีเราพลาดไปโดนมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับเอาสกอตเทปขาวๆแบบนี้ครับสกอตเทปย่นติดไปได้เลยจากนั้นเราค่อยๆถูปรับสภาพหน้าโคมไฟให้เราให้กลับมาเรียบขาวจากนั้นเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์800นะครับตัวนี้ผมใช้เบอร์800ต่อเลยเป็น step ที่2ก็คือ เอาห่อด้วยฟองน้ำแล้วก็ถูเหมือนเดิมนะครับตัวนี้การถูนี้ขึ้นอยู่กับสภาพโคมไฟของรถพี่ๆนะครับถ้าโคมไฟมันเหลืองมากก็อาจจะต้องถูนานหน่อยแล้วก็อาจจะใช้กระดาษทรายหลายความละเอียดหลายความหยาบหน่อยนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็น step ที่2ก็จะเป็นเบอร์800นะครับตัวนี้ หลังจากนั้นผมก็จะใช้กระดาษทรายเบอร์ 1200 นะครับถูไปอีกรอบหนึ่ง
ไฟที่เรา
นี้หลังจากถูกระดาษทรายเบอร์
ขัด ลงกระดาษทรายเสร็จนะครับ
1200 เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้โคมประมาณนี้ครับสภาพแบบนี้
เดี๋ยวจะ ลงน้ำยาเคลือบแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงน้ำยากันเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับอีกด้านผมก็ถูไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาลอง เซตน้ำยากันนะ
เป็นน้ำยาเคลือบนะครับ ตัวนี้เป็นแก้ว ที่จะให้ความร้อนด้านในนะครับ แล้วเดี๋ยวน้ำยามันจะ ใช้ฝาปิดตัวนี้แล้วน้ำยามันจะออกมาทางกรวยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพ่นที่กระจกตัวนี้กัน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะใสหรือเปล่านะ นี่เป็นน้ำยาที่จะใช้เคลือบกระจกเคลือบไฟหน้านะครับ ผมใส่ลงไปในแก้วนะ น้ำยาเป็นสีออกสีน้ำเงิน เดี๋ยวมา หลังจากใส่น้ำยาแล้วก็ปิดกรวยนะครับ แล้วก็เสียบสายไฟ จากนั้นก็ต่อเข้าไปในปลั๊กนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำยามัน ระเหยเป็นไอนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพ่นกัน เดี๋ยวรอ ไอมันจะขึ้นมาทางกรวยตรงนี้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้น้ำยาเริ่มเดือดแล้วนะครับ สังเกตว่าที่ปลายมันจะเริ่มมีไอขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไป พ่นที่ ไฟหน้าที่เราขัดไปนะครับ ตัวกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้ามองจาก ตรงนี้มันจะเห็นเป็นไอขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราลองมาพ่นกันดูนะครับ
การพ่นน้ำยาครับก็ค่อยๆพ่นไม่ต้องรีบนะครับน้ำยามันจะระเหยออกมาทางปลายท่อเนี่ยเราก็ค่อยๆพ่นไปเรื่อยๆให้ทั่วโคม ค่อยๆลงไปทีละชั้นทีละชั้นแบบนี้นะครับไม่ต้องรีบนะครับงานเราจะได้ละเอียดนะครับแล้วก็สวยงามนะครับนี่
แล้วนี่ก็เป็นตัว งานหลังจากขัดเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ ครับตัวนี้หลังขัดเสร็จแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นโคมทางด้านซ้ายก่อนขัดกับหลังขัดผมเปรียบเทียบรูปให้ดูนะครับด้านนี้เป็นด้านขวาครับก่อนขัดกับหลังขัด นี่ก็เป็นการขัดโคมไฟหน้าด้วยตัวเองครับเดี๋ยวผมจะปักอุปกรณ์การใช้งานทั้งหมดไว้ด้านล่างครับใครสนใจก็ไปลองหาซื้อมาทำตามกันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ